ของกินประเภทไหนนะครับที่ทำให้ probiotic เราเสียสมดุลนะครับของกินที่ probiotic เราชอบนะครับก็จะเป็นพวก regular diet หรือของกินโดยทั่วไปเนี่ยจะมีน้ำตาลน้อยไขมันน้อยนะครับก็จะทำให้ร่างกายไม่ค่อยอักเสบมาก แต่ถ้าเกิดเราเน้นกินของกินสไตล์ Western diet เนี่ยคือมีน้ำตาลเยอะๆนะครับหรือว่ามีไขมันเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นพวกเบอร์เกอร์พิซซ่าหรือแม้กระทั่งเฟรนช์ฟรายนะครับจะทำให้ผนังลำไส้เราเนี่ยเกิดการอักเสบหรือมี รูรั่วได้นะครับ ก็จะทำให้เกิดการอักเสบในลำไส้แล้วก็มีระบบเผาผลาญที่ผิดเพี้ยนไปนะครับ ของกินที่ probiotic ชอบเนี่ยมักจะเป็นสไตล์ Mediterranean diet นะครับ มีไฟเบอร์สูงๆครับ จะสังเกตว่าเน้นกินผักผลไม้ไม่ค่อยกินอาหารแปรรูปนะครับ แต่ถ้าเป็น Western diet เนี่ยก็มักจะเน้นเป็นอาหารแปรรูปนะครับ แล้วก็กินผักผลไม้น้อยๆ อันนี้แหละครับ ก็จะทำให้ probiotic หรือสมดุลลำไส้เราเสียสมดุลได้นะครับ ถ้าใครไปทดลองแล้วหรือว่าตอนนี้มีลักษณะอาการยังไงก็มาแชร์แลกเปลี่ยนไอเดียกันได้นะครับ